มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สงกรานต์เคลื่อนไหวล่าสุดหลังแมทเองโพสต์ มีแต่ลิฟต์ที่เอาเราลง ถึงกับลั่นโหดมาก จากที่แมทภีรณีย์ออกมาเปิดใจถึงประเด็นดังกล่าว รับเลิกสงกรานต์ตั้งแต่ธันวาคม สองห้าหกห้า กับไฮโซโพก เป็นแค่พี่น้องแล้วก็เพื่อน พร้อมทั้งยังทิ้งประโยคเด็ดเอาไว้ เขาจะ move on ก็เรื่องของเขาจะไปนั่งหน้าสลอนอยู่ทำไม พร้อมเผยถึงสาเหตุเลิกกันในครั้งนี้ว่า เลิกสงกรานต์ไม่มีมือที่สาม ดีเทลการเลิกอธิบายยาก เพราะว่าปัญหาสะสม มีปัญหากันแล้วแต่ว่าไม่ถูกแก้ แมทเองก็เจ้าอารมณ์ ออกมาโดยที่ไม่คาดคิด เพราะว่าไม่คาดคิดว่าออกมาแล้วจะออกเลย แต่แมทเลือกแล้วว่าเป็นความสุขของเราก็เลยออกมา พี่เขาก็ง้อ คุณปาก็ง้อ แต่เราค่อยๆคิดทบทวนตัวเราว่าแบบนี้ตัวเราโอเคแล้วจริงๆ ถ้าจะมีคนซ้ำเติมแมทโอเค แมทรับมาตลอดและจะรับตลอดไป ณ วันนี้เรื่องของความรัก แมทไม่เคยคิดเลยว่าแมทจะมีความหวั่นใจนิดๆว่าเริ่มต้นกับใคร หลังเปิดใจหากส่องเข้าไปใน ไอ จี ของสาวแมทภีรณีย์บอกเลยว่าแซ่บมากๆนะคะ โดยได้โพสต์ภาพที่ให้สัมภาษณ์พร้อมกับระบุข้อความว่ามีแต่ลิฟต์ที่เอาเราลง และเมื่อเข้าไปส่อง ไอ จี ของหนุ่มสงกรานต์หลังแมทเองโพสต์แคปชั่นนั้นพบว่าสงกรานต์ได้ลงสตอรี่กำลังออกกำลังกาย พร้อมลงแคปชั่นว่าเทรนเนอร์โหดมาก ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ